การตั้งค่าข้อความต้อนรับ Greeting Message เมื่อผู้ติดตามแอดบัญชีร้านเรา ข้อความต้อนรับจะเด้งไปโดยอัตโนมัติ เมื่อผู้ติดตามแอดบัญชีร้านเรา ร้านค้าจึงควรตั้งข้อความต้อนรับนี้ให้สร้างความประทับใจและมีประโยชน์ต่อลูกค้า วิธีตั้งค่าข้อความต้อนรับ เลือกเมนู ข้อความทักทายเพื่อนใหม่ จะพบกับข้อความเดิมที่มากับระบบ แอดมินสามารถแก้ไขข้อความหรือเพิ่มข้อความ โดยเราสามารถเลือกใช้ ข้อความ สติกเกอร์ รูปภาพ คูปอง Rich Message Rich Video Message วิดีโอ หรือข้อความเสียง ได้ตามต้องการสูงสุดถึง 5 บอลลูน นอกจากนี้ยังสามารถเลือกให้ชื่อผู้ใช้ปรากฏในข้อความ เพื่อให้การทักทายดูเป็นกันเองยิ่งขึ้น ตั้งค่าพื้นฐานทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมรับลูกค้ากันเลย ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Line Official Account Line for Business www.linebiz.com/th สแกนเพื่อแอด @linebizth.